โบราณนะคะต้องบอกว่าโบราณเขาจะนิยมว่าเทศกาลปีใหม่เนี่ยเป็นฤดูกาลของชีวิตที่จะถ้าเริ่มต้นดีอะไรอะไรก็จะดีแต่ถ้าเริ่มต้นที่ไม่ดีอะไรก็จะแย่ไปทั้งปีแต่ถ้าหากยึดหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็จะบอกว่าทุกรุ่งอรุณคือวันใหม่ เป็นวันใหม่เดือนใหม่และปีใหม่ของเราทุกๆวันเพราะฉะนั้นถ้าหากลูก จะให้ชีวิตของลูกดีแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองแม่ก็แนะนำว่าให้ลูกนั้นลุกขึ้นมาในรุ่งอรุณ ตอนเช้ายังไม่ต้องทำอะไรทำใจเจริญภาวนาสวดมนต์อาราธนาศีลห้าให้จิตลูกปักมั่นอยู่ในศีลห้า ศีลจะนำพาซึ่งความสุขใจและสุขกายผู้ไม่มีจิตคิดเบียดเบียนผู้อื่นย่อมเป็นกำแพงแก้วป้องกันให้ศัตรูหมู่มารนั้นพ่ายไปเองฉันใดหากลูกทำในแต่ละรุ่งอรุณให้เสมือนหนึ่งเป็นวันปีใหม่ชีวิตของลูกก็จะเจริญรุ่งเรืองตลอดทุกๆวัน เจริญพรค่ะคุณโยม